มาชมการแข่งขันแมตช์ที่สี่ครับ ปรางค์กู่อะคาเดมี่กับ อี พี อนุบาลศรีสะเกษครับ เอาละครับ อี พี อนุบาลศรีสะเกษนำไปแล้วครับหนึ่งประตูศูนย์
ไปให้ผิดพลาดง่ายไปเอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นไม่เป็นไร ใจเย็น
โอ้เสียประตูเร็วครับลูกนี้
ถึงสองนาทีไหมนี่
ไม่เป็นไรครับยัง
โอ้ไม่ถึงนาทีเลย
ยังมีเวลาครับ
ก็ถือตาบ่
เอาครับตามที่เสมอได้แล้วครับผมปรางค์กู่อะคาเดมี่หลังจากที่เสียประตูในนาทีแรกครับ
ต้นกล้า
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
เคลื่อนเคลื่อนตัวกันเยอะๆลูกเคลื่อนตัวกันเยอะๆใจเย็น ประตูดู ดูดู ยกขาสูง
โอ้โหรับติดมือเลยครับลูกนี้
เข้าไปต่อบอลเข้าไปต่อบอลเข้าไปต่อบอล
นี่โปเต้ได้บอลครับส่งไปให้เจ้าไอ้ ไอ้ส่งให้แฮตทริก แฮตทริกสาดบอลให้เจ้าคุณเจ้าคุณแตะบอลทางขวา พยายามจะส่งให้ฟาคอนครับไม่ถึงครับแฮตทริกยังได้บอลครับ แฮตทริกเลี้ยงไปทางซ้ายโดนสกัดออกเส้นหลังไป
ต้นกล้าเตรียมเก็บแถวสองอ่ะ
ได้บุกต่อครับปรางค์กู่อะคาเดมี่ หาแล้วครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย เออ
บอลอยู่ที่ต้นกล้าต้นกล้าแทงไปให้แฮตทริก
ไปอีกไปอีก
แฮตทริกต่อบอลให้กับเจ้าคุณเจ้าคุณยังเลี้ยงอยู่ล็อกไปทางซ้าย มีฟองน้ำมาช่วยครับ อืมลูกนี้น่าจะ
ขึ้นไปทำไม
ได้เตะมุมครับ
ขึ้นไปอย่างขึ้นไปหม่งจะหม่งไม่เป็น
เน้นตีบอลให้สวยด้วย ไม่ต้องรีบ
ไม่ทันครับเป็นลูกทุ่มของปางกู
ไปที่คุณตามเส้นก็ได้ ตามเส้นเลยตามเส้น
ก็เรียกได้ว่าเสียประตูเร็วก็เอากลับคืนมาเร็วเหมือนกันครับปางกูเอาละครับลูกนี้ฟาคอนล็อกไปทางขวา ไม่ได้ยิงครับ โอ้น่าเสียดายไอ้โรเต้ซ้ำยังไม่ได้ครับ
จ้าไม่ต้องบอกเพื่อนเร่งไม่ต้องบอกเพื่อนเร่ง
อนุบาลศรีสะเกษ
เล่นบอลนิ่งๆตีบอลที่สวย
ยังเป็นฝ่ายตั้งรับอยู่ครับตอนนี้หลังจากที่นำลูกแรกไป
ต่อบอลที่สวย
เจ้าคุณลบไปหนึ่งที่ ได้ลูกทุ่มครับปางกู
เตะชิเลยเตะ
อาต้นกล้าซัดลูกนี้ บอลเลยไปยังเจ้าอ้าย ถูกกองหลังสกัดออกครับ โอ้ โอ้เกือบเสียประตูที่สองครับ
ไอ้แข็งแรงกว่านั้นเอ้ยโปเต้แข็งแรงกว่านั้นโปเต้
ตีบอลให้สวยลูกตีบอลให้สวยไม่ต้องรีบ
ปางกูได้ลูกทุ่มครับ
นั่นแหละต้นกล้าสลับกัน โปเต้ขึ้นไอ้เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น คุณมาบอล
ปล่อยประตูเลยปล่อยประตูเลย มองบอลมองบอล จ้องบอลอย่างเดียวในสนามน่ะ
เป็นลูกเตะจากเส้นประตูครับ ปางกูชนะมาแล้วครับสามนัดคณะนี้ชนะก็มีโอกาสได้แชมป์สูงครับ
เต้อยู่หลังเขาเตะเขาอยู่หน้าอยู่หลัง
เป็นการเตะแบบพบกันหมดครับ
บังบังบังไอ้บัง ไอ้ว่าโปรตี
ประกบตัวประกบตัว
อยู่หน้าเขาอยู่หน้าเขา อยู่หน้าเขา เขาไปเอาบอลก่อนเขาไปเอาบอลก่อนต้นกล้า คุณไปเอาบอลไปเอาบอล ไปเห็นไหม
ไปทิ้งไป
เอาให้ทิกแทงลูกนี้ไป โอ้โดนสกัดออกข้างครับ
สายเกียร์ เกียร์อย่างเดียว เดี๋ยวกูรับมาดิเก่งเอา อุ้ย จับ ต้นกล้าต้นกล้าหลังสุดลูก
เยี่ยมมากต้นกล้า support อย่างนั้นแหละเดียว ง่ายง่ายคุณมารับบอล
ไปไปไป
มาแล้วครับทุกคนลูกนี้ไอ้บอลไปแล้วครับ
ไปจังหวะแบบนี้พุ่งเลยลูก
กล้าสูงเกิน กล้าตัวหลังอ่ะ
อ่าลูกนี้ได้ฟาวล์ครับ โอ้มุมซ้ายถนัดของต้นกล้านะครับ ดูว่าจะยิงไกลหรือเปล่า
เต้
ปางกูมีลุ้นประตูที่สองครับ
แม่น่ะ
จากต้นกล้าลูกนี้ <coughs> แต่ตรงกรอบดีๆนี่เป็นประตูได้เลยนะครับ ไปลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับ <laughs> ซ้ายวัวตาย <laughs> ซัดประตูที่สองให้กับปางกูครับ ส่วนเจ้าตัวยิงไปแล้วครับสองประตู นาทีแล้วก็ยิงหนึ่งประตูครับคนนี้ ส่วนดาวซัลโวของทีมยังอยู่กับฟาคอนครับ ยิงไปแล้วห้าประตู สองหนึ่งครับปางกู
เน้นตีบอลเด้อเน้นตีบอล เล่นตีบอลตีบอลเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยตีบอลเลยลูก
มาเลยนี่ง่าย
ไปก้าเอามาก่อน
รับบอล
ดี
บอลอยู่ที่เจ้าคุณเจ้าคุณล็อกไปทางขวา
เร็วกว่านั้น
โดนสกัด
มาง่ายๆนี่ง่ายๆง่าย
โบเต้ ส่งให้เจ้าอ้าย เจ้าอ้าย
ออกมา
บอลอยู่แค่ที่ครับ ยังปั๊มบอลกันอยู่
ได้อยู่ที
โอ้โห สกัดด้วยหัวครับลูกนี้ <laughs> ต้นกล้า
คุณ ส่ง
โอ้โห
เฮ้ย
สวย อีกไปพุดพุด
ไปให้ทีให้ทีไป เข้าไปเข้าไปลูกเข้าไป
พุดเอาบอล
เฮ้ยแฮนด์บอล ไม่เป็นไรไปเลยไปเลย ดี
คุณเรียกบอล
เดี๋ยว
ไอ้ส่งให้ฟังครับลูกนี้ทันไม่ทัน ทันครับแล้วก็ล็อกอีกหนึ่งคือ
ดี
เป็นลูกออกไปแล้วครับ
บอลลงให้ที
เอาละครับลูกเจ้าคุณลูกนี้ส่งไปให้ฟาคอนฟาคอน
คืนหลังคืนหลังเออ นั่นละ
บอลมาที่เจ้าคุณครับเจ้าคุณล็อกไปข้างหลังแล้วยิงโอ้โหลูกนี้ โดนสกัดจากกองหลังครับไม่งั้นน่าจะได้ลุ้นประตูที่สามครับ ครับ
ง่ายง่ายง่าย โปเต้คลองบอลโปเต้
สู้กันจากศูนย์มันครับคู่นี้
ง่ายๆคือหลังมานี่เห็นไหมนี่หลังนี่
ต้นกล้า
บอลออกข้างไปแล้วครับ
ต้นกล้า พ่อบอกให้ทำอะไรบ้างวันนี้
คุณลงช่วยก่อน
มีจังหวะต้องทำด้วยนะเดี๋ยวมันลืม
ง่ายง่าย เอามามา
กล้าเดินโย่
มามา
เก็บบอลเล่นก่อนก้า
ง่าย
แข็งแรงกว่าครับ
กล้าเดินก้า
อืมเอาบอลหลุดไปข้างหน้าครับ
เอ้ย ฟาว
เป็นลูกฟาวครับลูกนี้ อี พี อนุบาลศรีสะเกษได้ฟาวครับ
อยู่หลังเขาอยู่หลังเขาโปเต้ ประตูนี่ถึงประตูนี่ เก็บเอา คุณมารับบอล
เล่นเลยต้นกล้าได้ได้นี่
ง่ายๆนี่ต้นกล้านี่ง่ายๆนี่
กล้าเอาไปก่อนลูกเอาไปก่อน
คุณเอาต้นมา
ไปลูกไป
อีก
อุ้ย
ต้ ก้าวบอลขึ้นมาก่อนก็ได้ลูก
มันไม่มีใครเข้าไปรีบส่งไปไหนล่ะ ใจเย็นนิ่งๆหน่อย คู่ต่อสู้ยังไม่มาเลยรีบส่งแล้ว
อ่านะครับบอลให้ทีลูกนี้ส่งไปให้เจ้าไอ้ เจ้าไอ้ล็อกหนึ่งทีแล้วก็ส่งคืนมาให้เจ้าคุณ เจ้าคุณ ตอนนี้อยู่แถวสองกำลังง้างกับ
บัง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 
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ออกข้างครับได้ลูกทุ่ม
รับบอล
ไปมุมเลย
ไม่ไม่
เป็นลูกทุ่มของปางกูครับ
เอาปลาลูกทุ่มไปเลยลูก
มามาง่ายๆมองข้างมองข้าง
อ๋อ
ยืนดูกันแล้วเหรอ
ไปไปขึ้นไป
เฮ้ยรับช่วยกันดิ
เออตั้งไหมใจเย็นเข้ามากลาง เข้ามากลางสองคน
หมดเวลาครึ่งแรกครับปางกูยังนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับ
เดี๋ยวประตูเอาเอาที่เขียนลงก่อน นี่มา ซ้อนกันสามตัว
เก้าปีเก้าปี
เบอร์ไหนล่ะ
อ้าว จัดการดีๆนะลูกนะ
มาดูการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ ปางกูยังนำ อี พี ศรีอนุบาลศรีสะเกษอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับ
อ้าวคนนี้ขึ้นหน่อยดีแต่เบอร์เจ็ด
เฮ้ย เอาไงยิงเข้า
มาแล้วครับ
น้องเราเข้าแล้วบอก
เห็นเสื้อสีขาวอยู่ค่ะ
ครึ่งหลังครับปางกูกับ อี พี อนุบาลศรีสะเกษ
เฮ้ยเดี๋ยว
บอลอยู่ที่เจ้าเฟิร์สครับ
ขึ้นมาซับไฟโลกมันมันห่างไปข้างหลังอ่ะ โอ้ย เออ
ใช่เฟิร์สมาไม่ใช่เฟิร์สโจ๊ก
ไปไปไปก่อน เออ เออ
สายดิสายดิเขามองเห็นบอลไหมน่ะ ส่งได้ไหมน่ะ วิ่งลูกวิ่งสายบอล ไป ไปไป
ต้นเดินเลย ต้นเดินเอาหน่อยต้น ต้นเอาหน่อย
ตามมาดูหลังนี่ดูหลังตรงนี้นี่จำไว้ เออเดินทำไมอย่างนั้น นี่นี่ดูเขานี่ดูเขา ดูบอลดูบอลนี่ ไม่ต้องวิ่งไปนู่น นี่ประกบไว้
ดักเอาเลยลูกดักเอาเลยนี่ เขาตีไม่ไกลดักเอาเลยนี่
ประกบไว้น่ะ เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปตรงกลางอ่ะ เห็นไหม ไปออกข้างน่ะเร็ว
เออ เออ
วิ่งลงมาวิ่งลงมา
ไปเร็ว
วิ่งลงมา
ยิงเลย
ยิง
ยิง
เข้าเลยเข้า
ยิง สแกนเยอะๆผู้ผาสแกนเยอะๆ เออ
ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิ ขวาช่วยหน่อยดิ
เบิ่งเสียงดีๆนะลูกตัว
ดูดูดูข้างหลังตานี่ดูข้างหลังนี่ ทำเอาทำเอา
เอ้ย
เร็วเร็วตาไล่ไล่สุดไล่สุดออกออก ถอยถอยลูกถอย
ดักเอาเลยลูกดักเอาดักเอา เออดักเอาเลยเรา
ไปไปไปนู่น
ส่งกลางส่งกลางไป
เห็นไหมฝั่งนู้นน่ะข้ามฝั่งไหนลูกข้ามฝั่งไหน
โอ้ยถ้ามันไปทางสายมันเปลี่ยนประตู
ฝั่งนู้นมาลูก
ชื่ออะไรนะ โจ๊ก ดูฝั่งนู้นด้วย พอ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 เก็บเอา
ภูผาตามเส้นมาเลยลูกภูผา
ไปเส้นไปเส้นเร็วไปเส้น
เออ
ไปข้างหัวแล้วน่ะไปเลยสาดไปหลังนู้นนี่ของหน้า ไป ไป หน้าบอลยาง เยี่ยม
เจ็ด เจ็ด เจ็ด
มา ขึ้นไปอีก
ขยับขึ้นมาอีกหน่อยลูก
เข้าไปข้างใน
ติดเกียร์ ยิง โอ้ย
ขาขยับขึ้นยกขยับเข้าไปข้างในขยับเข้าอีกเลย ขาขยับขึ้นอีกนิดนึง เจ็บหลัง ดวน บีบเข้าไปตรงกลางบีบเข้าไปตรงกลางบีบเข้าไป
ยศหลัง
ตัวติดตัว
ตานี่ตานี่ไม่ต้องขึ้นไปตานี่ เอา นี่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 ข้างหลังนี่เขาไม่มีใครจับเลยนี่เออ
เราอย่าใกล้เขาดิกองหน้า
วิ่งไปข้างบน
หนีไปดิ เห็นไหมเห็นไหม รับบอลเราอย่าใกล้เขาดิ
ตานี่ เขานี่
ไล่เส้นพลิกไล่เส้นพลิกเลย
มาลงมาซ้อนข้างคนนึง
ง่ายนู่นเห็นไหมนู่นนู่น
เออ เล่นบอล
ไปเลยไปเออไป
เอาใส่เลยพี่ เอาผู้ผาเลยผู้ผาเลยพี่น่ะ
ไปยิงดีไปเอา
จกไปเลยจก
ขอให้ตรงกรอบก็พอลูก
ต้องเข้าไปนู่นเลย
ขาต้องกล่องกันก็
ชิดประตูเลยชิดประตูเลย เน้นเข้ากรอบลูกเน้นเข้ากรอบ
นะครับฟรีคิกลูกนี้ โอ้ โอ้ ได้ประตูที่สามครับปางกู สุดยอดครับ
เดี๋ยว พี่โน่ไปไปไป
นะครับตอนนี้ปางกูนำอยู่สามประตูหนึ่งครับ
หันหน้าลูกหันหน้าไม่ต้องกลัวบอลยกเท้า หันหน้ายกเท้า นั่นแหละ
ครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาเร็วเร็ว
ไปไปไป
เรียบร้อยอุ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ เรียบร้อยครับ น้องเฟิร์สครับ ซัดประตูที่สี่ให้กับปางกูครับนำไปแล้วครับสี่ประตูต่อหนึ่ง
ใจหุ่นให้ลงหมด อ้าวหรือว่าผมคิด
เฟิร์สเฟิร์ส
เดี๋ยวอีกสักสองนาทีชุดชุดเก่าเตรียมตัวลง สองนาทีลูกชุดเก่าเตรียมตัว
เออลงมาลงมาลงมา save save ตัวเองครับ
อีกสองนาทีนะครับเตรียมตัวลงครับชุดเก่า
อ่าตอนนี้
ว่าพี่ตูก็สีเดียวกันใช่เนาะ
ยังตกลงกันอยู่ครับว่าจะเอายังไง
เออเกียร์ใส่เลย
มีการเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับ ทางฝั่ง อี พี อนุบาลศรีสะเกษ มาชม ต่อครับ
เอ้ายังอีก ฮะ เราเสียมายิงเวียนโอ้ยนึกว่ามันเสียรวมอีก
อ่าปางกูได้บุกต่อครับ ส่งให้โจ๊กโจ๊กแทงลูกนี้
ใจบุญได้
โอ
โอ้โห
้ โอ้ย
เยี่ยมเยี่ยม
ไปล้างก่อนไปล้างออกก่อน เนี่ยเอาน้ำเปล่ามาล้างมันกิน ก็ปิดลง
กลางมาหาแต่ ยกเบียดขึ้นมาอยู่เข้าไปตรงกลางดู
เออล้างออกล้างออก
อ่าบอลหลุดไปยังน้องเติ้ล น้องเติ้ลทำงานซัดท้ายโอ้โห
โอ้โหยิงหัว
ยิงด้วยซ้ายครับลูกนี้นำห่างเป็นห้าประตูต่อหนึ่งครับปางกู
ว่ามันยิง
น้องเติ้ลครับอัดเต็มแรงด้วยซ้ายครับ
ห้าหนึ่ง เฮ้ยห้าหนึ่ง
ปางกูอะคาเดมี่ครับไม่โดนนำเราไม่เครื่องไม่ร้อนครับ <laughs> ตอนนี้เครื่องร้อนจัดเลยครับนำไปห้าประตูต่อหนึ่ง
ยกเท้ายกเท้า ตัว
ไม่มีอะไรครับน้องจีโน่รับสบาย
ออกบอลเลย
ได้อยู่ได้อยู่
<laughs>
ภูผา ไม่ต้องปล่อยเลยตัวนั้นขึ้นมาเดินขึ้นมา หลังสองตัวเอาอยู่อยู่แล้วขึ้นมาเลย
พูดผิด เพื่อนน่ะมันมีตัวเล่น
ใจบุญไม่ต้องทุ่ม
เออไอ้หลังไปทุ่มให้ตัวพี่ตัวเล่น
ง่าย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 ใจเย็น
โอ้ ย
ใจเย็นเย็น เอาบอลดึงบอลจับบอลก็ได้ กองบอลก่อนก็ได้ภูผาเด่นเอาใจเย็นจับบอล จับบอลเล่นภูผาจับบอลเล่น ง่ายง่ายง่ายใจเย็นจับบอลก่อนก่อน
ขึ้นหลังได้ขึ้นหลังได้เออ
ผู้ผาใจบุญ
ไป
เออสายชุดเออไปยิง
ยิง
ยิง
ใจบุญยิง
ใจเย็น
เอ้ย
พอแล้วเอาลงไปเลยยิงไม่ ได้เลย
ได้สามลูกแล้วนะ
กี่นาทีอะกรรมการครับแล้วกี่นาทีครับ พี่
น่าจะประมาณห้านาทีครับ สองนาที
ยังไงก็เตะซะจอง
ยิง โอ้ย
พอผู้ท้ายนั่นแหละเตะไม่ถึง เอาตรงนั้นแหละ ดีเข้ามาตรงกลางไม่ต้องมาดีเข้ามาตรงกลาง น่ะเก็บบอลเอา บอลเล่นบอลเล่น กล้าเล่นกล้าเล่นกล้าเล่น กล้าเล่นกล้าเล่นมอง ไปนั่นแหละไปไปเอง
ไปเลยไปเลย
ไปดึงมาดึงมา
บ่ได้แล้วหลายแล้ว
หลังหลัง
ขึ้นหลังได้ลูกขึ้นหลัง
ไปไปไปง่ายหลัง ไป ไปลงไปแทนหน่อย ไปไปลงโคต้านี่
เบิดแห้งละ
ไปกองหน้าเลย
เปิดน้ำให้น้องเลยลูก อ้าวทำไมเอามาเชี่ยน้อยจังอ่ะ
ไปดิต้นกล้า ใจเย็นยศ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
บอลเล่นยศใจเย็น ไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อยคนเดียวนะ
support หน่อยก้า support หน่อยลูก
หมดเวลาการแข่งขันครับ
ไม่ได้แล้วไปร่วมไปร่วมไปไปร่วม
เอาเป็นว่าปางกูชนะไปห้าประตูต่อหนึ่งครับ เก็บชัยชนะสี่นัดรวดครับ มีสิบสองคะแนน
น้องตีน้องเดียวหรอ น้องตีเดียวหรอ ไม่รับก่อนเลยผมช่วยด้วยกันตลอด
อาจจะรอดละมั้งเขายังแข่งบ่แล้วเนาะ
ทางว่า
อบต
ไอ้เกี่ยวน้ำให้ เดี๋ยวทดสอบเดี๋ยวขาได้ดอก
อันนี้ลูกเก้า
เก็บเก็บยากันแล้ว
เอาไงไม่จบ